สวัสดีครับทุกท่านที่มีความรักและชื่นชอบในนาฬิกาครับวันนี้ร้าน TARADNALIKA จะมารีวิวนาฬิกา seiko รุ่นพิเศษ Limited Edition นะครับเป็นรุ่นครบรอบ 140 ปีของแบรนด์ seiko นะครับจะมีรูปร่างหน้าตายังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นรับชมรีวิวกันเลยนะครับ รุ่นนี้คือ seiko รุ่น srpg47k1 นะครับ เป็นรุ่น Limited Edition จัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 140 ปีแบรนด์ seiko นะครับ ในที่ผ่านมานะครับ seiko ก็ได้ผลิต นาฬิกาฉลองครบรอบ 140 ปีมา 2 ชุดแล้วนะครับ ก็ชุดแรกก็ออกโทน ดำทองนะครับชุดที่ 2 ก็ออกโทน สีเขียวนะครับ อันนี้คือเป็น ชุดที่ 3 นะครับจะเป็นโทนของ Silver and Blue นะครับ ในนาฬิกาที่เป็นโทนนี้หน้าปัดจะเป็นสี Silver แล้วก็ขอบจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม รุ่นแรกที่ของมาถึงทางร้าน แล้วก็นำมารีวิวก็คือเป็น Seiko 5 Sport New นะครับ รหัสรุ่นคือ SRPG47K1 ในรุ่นนี้เป็น Limited Edition นะครับ ผลิตจำกัดจำนวน 11,000 เรือนนะครับ ทั่วโลกเลยนะครับ ราคาตั้งก็เท่าๆกับรุ่นธรรมดาเลยนะครับ เป็น Limited ที่ตั้งมาไม่แพงอยู่ที่ราคาป้ายที่ 11,000 บาทนะครับ โฉมก็จะมาในโฉมของ Seiko 5 นะครับ 5 ใหม่นะครับ ตัวเรือนเป็นตัวเรือนสแตนเลสขนาด 42.5 มิลลิเมตรนะครับ ขอบก็หมุนได้นะครับผม แล้วก็เม็ดมะยมนะครับ ก็จะเป็นระบบ ที่ดึงตั้ง ขึ้นตั้งเวลาแล้วขึ้นลานได้นะครับ แฮกเข็มวิได้ ขนาดตัวเรือนที่ 42.5 มิลลิเมตร ความหนาก็อยู่ที่ 13.4 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 167 กรัมเรือนนี้นะครับ ก็ น้ำหนักก็ใช้ได้ครับ กระจกเป็นกระจก hardlex crystal นะครับ ตัวเรือน ขนาดนี้ก็จะบรรจุกลไก automatic นะครับ คือ 4R36 24 Jewel สำรองพลังงานที่ 41 ชั่วโมง ฟังก์ชันก็จะบอกวันที่และสัปดาห์นะครับ ที่ตำแหน่ง 3 นาฬิกานะครับ ในโมเดลการออกแบบมาหน้าปัดจะเป็นหน้าปัด มีพิมพ์ลายหน้าวอฟเฟิลนะครับ แล้วก็เป็นสี silver ตัดกับขอบสีน้ำเงินนะครับ เป็นคอนเซ็ปต์ของรุ่น เข็มและก็ marker ก็จะพรายน้ำเรืองแสงชัดเจนในที่มืดนะครับ ช่วงท้ายคลิปก็จะมี ถ่ายรูปพรายน้ำให้ทุกท่านได้ชมนะครับผม ลองติดตามชมท้ายคลิปนะครับ รุ่นนี้ฝาหลังก็เป็นฝาหลังเปลือยโชว์กลไกนะครับ ด้านหลังก็จะมีนะครับ สลักคำว่า Limited Edition นะครับที่ขอบฝานะครับขอบฝาหลังนี่ฮะ Limited Edition อยู่ตรงนี้นะครับ ฝาหลังเปลือยโชว์กลไกนะครับ เป็นกลไก CR36 นะครับชัดเจน ตัวเรือนก็กันน้ำลึก100 เมตรนะครับรุ่นนี้ นาฬิกาก็จะมาพร้อมสายสแตนเลสสตีลแบบตันนะครับในช่วงของ Seiko 5 ใหม่ พวกนี้ก็ตัดสายแบบตอกนะครับสายก็หนาดีนะครับ Seiko 5 ใหม่คุณภาพดี สายเป็นแบบปุ่มกดล็อก2ชั้นนะครับ แน่นหนาดีนะครับผม ก็ถือว่าเป็นโมเดลที่ขายดีนะครับโมเดลหนึ่งของ นาฬิกา Seiko นะครับ รุ่นนี้ก็มีความสวยงามนะครับ เข็ม ชั่วโมงนาทีและเข็มนาทีก็จะเป็นสี blue steel นะครับนี่ฮะเห็นชัดๆเลยนะครับผม ถือว่าเป็น นาฬิกาที่มีความละเอียดในการ ผลิต ตัวหน้าปัดแล้วก็ตัวเข็มได้ดีมากนะครับ ฟอนต์ก็สวยงาม ผลิตจำกัดจำนวนนะครับทั่วโลกอยู่ที่ 11,000 เรือนนะครับเข้ามาไทยก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ราคาก็ใกล้เคียงกับรุ่นปกติก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ น่าซื้อเก็บสะสมไว้นะครับเป็นที่ระลึกได้นะครับรุ่นนี้ สินค้าก็จะมาพร้อมกล่องนะครับกล่องก็จะเป็นกล่องเหมือนกับรุ่นปกตินะครับรุ่นนี้ นะฮะจะเป็นกล่องแบบนี้ นะครับ แล้วก็นาฬิกาก็จะมาพร้อมคู่มือและใบรับประกันศูนย์1 ปีนะครับประกันโดยศูนย์บริษัทไซโก้ประเทศไทยจำกัด เดี๋ยวลองมาทาบข้อมือดู ท่านใดยังไม่มีนาฬิกาหน้าปัดสี ขาว silver นะครับรุ่นนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับเวลาขึ้นข้อมาเราดูเวลาได้ชัดเจนเลยนะครับ เข็ม ตัวเข็มก็ตัดกับหน้าปัดที่ดีไซน์มาทำให้ดูเวลาได้ชัดเจนดีนะครับผม สีสันสวยงามมากๆ สวยงามครับรุ่นนี้ก็ถือว่า น่าสนใจทั้งส่วนของราคาแล้วก็คุณภาพด้วยแล้วก็การผลิตที่จำกัดจำนวนนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ที่ร้าน TARADNALIKA เบอร์ 0850299992 นะครับหรือทาง LINE ID @TARADNALIKA นะครับทางร้านจะมีส่วนลดสุดพิเศษให้นะครับลดแล้วก็เหลืออยู่ ไม่เท่าไหร่นะครับผมไม่ถึงหมื่น ในส่วนของกลุ่มของ Silver and Blue Tone เนี่ยนะครับก็จะมี ตัว Seiko 5 ใหม่แล้วก็จะมีอีก 3 รุ่นนะครับที่จะผลิตตามกันออกมาก็คือในส่วนของตัว Prospect นะครับ 1965 แล้วก็ตัว Sharp Edge แล้วก็ตัว Astron นะครับซึ่งเป็นสินค้าที่จะเป็นเกรดที่สูงขึ้นกว่านี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมก็ลองติดตามรีวิวของทางร้านได้นะครับผม สำหรับตอนนี้ทางร้านตลาดนาฬิกาขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับหากท่านต้องการติดตามนาฬิการุ่นใหม่ๆหรือสาระน่ารู้เกี่ยวกับนาฬิกาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของทางร้านด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ